เดินดู
ทำไมหนูชอบบาร์บี้อ่ะ
อืม
ก็มัน
ในนี้มีตัวอะไรบ้างคะ
มีหมอแล้วก็ มีแมวแล้วก็มีหมาแล้วก็ พี่ช่าง
น่ารักไหม อันนี้เขาชื่ออะไรเขาชื่อบาร์บี้เลยเหรอหรือว่า ปกติแล้วหนูจะตั้งชื่อใหม่ไหมหรือว่าหนูจะใช้ชื่อบาร์บี้ไปเลย
ไม่
ตอนกลางคืนจะตั้งชื่อใหม่ใช่ไหม
หนูตั้งชื่อใหม่ใช่ไหมอย่างตัวนี้ถ้าหนูเอาไปหนูจะตั้งชื่อว่าอะไรเอ่ย
คุณหมอบาร์บี้
คุณหมอบาร์บี้ที่บ้านหนูมีบาร์บี้กี่ตัวแล้ว
หลายตัวมาก
<laughs>
เก็บใส่ด้วย
มากเลย
เต็มล้น แต่ว่าไม่ชอบ
เอาแล้วโพนี่แบบเป็นคนญาญ่ามีกี่ตัวคะ หรือมีแต่ทริกซี่ หนูเอามาเล่นด้วยกันไหม
ไม่
เล่นแยกกันเหรอ <laughs> หนูรู้จักไหมคะ หนูรู้จักไหม เจ้าหญิงไดอาน่า
เธอหนูชอบตัวนี้มาก วัดหน้าขา
แต่ว่า ตัวนี้พี่ไม่ได้ขายเขาเป็นกระเบื้อง
หา
ก็คือถ้าหล่นก็คือแตกเลย พี่ไปอันนี้พี่เอาวางโชว์ไว้เฉย
แต่ว่าอันนี้นะขาวมากเลยอะ
ๆใช่
แล้วก็ติด ตรงเท้า แต่ว่าหนูไม่ชอบตัวนี้ มันคือผี
ใช่มันคือผี Monster High <laughs>
เอลซ่าและเอลซ่านะคริสตอฟ
ไหนคริสตอฟคริสตอฟคือคนไหน
คนนี้คนที่สาม
แล้วข้างล่างอ่ะข้างล่างด้วยไหม
นี่
แล้วคนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร
เจ้าชายเหรอ
จำได้ไหมหนูจำชื่อได้ไหมคะ
แต่ว่าทำไมเอลซ่าไม่สนชุดด้วยนะมีสองชุดล่ะ ทำไมผู้ชายอ่ะ
โอ้โอ้ยล้มเลย
ทำไมผู้ชายไม่มีสองชุดแต่ว่าทำไมอันนี้มันตกพังนะ โดนล้มเลย
<laughs>
แต่ว่าหนูชอบตัวนี้คนเดียวสีชมพูเนี่ย
ตัวนี้เหรอคะ
น่าเลยแล้วก็รองเท้ามันสวยมาก
ตัวแอชลิน ตัวนี้เขาเป็นลูกของซินเดอเรลล่า
ฮะ หนูเคย
ซิ นเดอเรลล่ามีลูกแล้วนะเป็นลูกของซินเดอเรลล่าชื่อแอชลินเอลล่า
หนูก็มี ชอบมากเลยผมมัน
อะไรนะ
สวยดี และรองเท้ามันก็สวย รองเท้าส้นสูง
รองเท้าส้นสูง
เชื่อ แต่ว่าเสื้อมันโป๊มากเลย
เขาเป็นเหมือนคล้ายๆชุดว่ายน้ำไงคะ
ถ้าเกิดเวลาหนู
ต้องใส่กระโปรงไงใช่ไหม
อยากเอาตัวนี้
ใช่
ต้องใส่กระโปรง
เปลี่ยนจากตัวนั้นเป็นตัวนี้
เดี๋ยวหนูหวีผมให้มันที่บ้าน
เอาตอนนี้
อันนี้หนูจะเรียกว่าแอชลีนหรือว่าหนูจะตั้งชื่อใหม่เลย
ไม่รู้เหมือนกัน ชื่ออื่นแล้วกัน
เออ
ชื่ออะไรดีคะ
ไม่รู้
<laughs> ตั้งหน่อยเร็ว
รีบมา
อะไรดีอะไรดี
มาเตอร์ไฮ
เอาชื่อมอนเตอร์ไฮเอาไปเป็นชื่อมอนเตอร์ไฮตั้งงั้น
ก็มันตัวเหมือนกันหมด
<laughs>
แค่นี้เดี๋ยวว่าชุดบาร์บี้มาใส่สิ
ญาญ่าบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อนเร็ว
บายบาย
ได้ตัวไหนแล้วอ่ะโชว์หน่อยสิ
นี่
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวหนูมาใหม่
โอเค
ใช่ไหมป๊าป๊า
ครับ
เดี๋ยวหนูมาใหม่
ใช่ไหมป๊าป๊า